เรื่องราวของคุณสมรักคำสิงห์ที่กำลังเป็นกระแส
อ่าเรามาย้อนมรสุมชีวิตของพี่สมรักกันลูกสาวเครียดหนักตามแก้ปัญหาไม่จบนะครับเป็นข่าวใหญ่ต่อเนื่องมาจากตั้งแต่เมื่อวานกรณีพี่สมรักคำสิงห์นะครับเอ่อเรียกสมรักเฉยๆแล้วกันนะครับโดนเด็กหญิงอายุสิบเจ็ดแจ้งความล่วงละเมิด
ครับ ได้ครับ
อนาจารด้านสมรักก็ตั้งทนายสู้กลับโดยยืนยันว่าอีกฝ่ายสมยอม
อืม อืม
อืม
อันนี้ไม่ได้นะเพราะว่าสมยอมยังไงอายุน้อยแค่นี้เป็นเยาวชนก็ไม่ได้
ก็ ก็โดนคดีพรากผู้เยาว์
ใช่และตนก็แค่ถอดเสื้อผ้าแต่ยังไม่มีสารคัดหลั่งออกมา
นะครับ อ่า
คืออะไร
คือแค่ไปนอนกอดกันเฉยๆ
ยังไม่เสร็จ
แค่กอดกันเฉยๆ พี่สมรักให้การว่าถอดเสื้อผ้าแล้วก็กอดกันเฉยๆแค่นั้น
ขณะที่ตัวเองก็ได้หย่ากับภรรยาไปแล้วสองเดือนเอ๊ะฉันถามดีกว่าระหว่างสมรักไปเที่ยวเนี่ยเขาก็ชอบเที่ยวเหมือนกันกับเพชรจ้าเนี่ย
อ่าฮะ
ครับ
ถ้าเป็นเพชรจ้าเสร็จไหม
เออโอ้โหถ้าอายุสิบเจ็ดไม่ได้จับตัวผมแน่นอน
นี
โอ้โ
่
นี่แน่นอน
หเพชร
อ๋อ
แน่นอน
เออเออเออ
แน่นอนครับ
ไม่ถ้าเธอไม่ถ้าไม่รู้ไม่รู้อายุล่ะ
ไม่ได้ต้องถามจริงๆจริงๆผมเป็นคนชอบถามเพราะว่าอันตราย
เหรอ อืม
เออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาโกหกไหมอ่ะ
เออ ขอดูบัตรประชาชน
เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
เนี่ยโทษนะน้องพี่ขอดูบัตรหน่อย
ขอสำเนาทะเบียนบ้านเลยดีกว่าเพื่อความมั่นใจ
เออ อ่าแบบสองเด้งอ่าอายุเท่าไหร่กลับเป็นนายหรือเป็นนางเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นายก็สวยเหลือเกิน
อ่ะ อืมเดี๋ยวนี้นาง สวยกว่าผู้หญิงอีกอืมนะหลังจากมีข่าวที่ทำให้สมรักคำสิงห์ติดอันดับหนึ่งใน
สวยสวยทุกคนนะครับอ่ะ
X ข้ามคืนเลยนะครับคือนอกจากนั้นเบสเบสรัก
ลูกสาว
ลูกสาวน้องเบสอ่ะเนาะ
รักวลีลูกสาวของน้องเบสอ่ะเออสมรักก็ติดอันดับตามมาด้วยเพราะชาวเน็ตต่างพากันคอมเมนต์ว่าสงสารน้องเบสแต่ที่ต้องเจอเรื่องวุ่นวายในชีวิตทั้งที่วันๆหาแต่เงินนะครับแถมยังมีบางคนไปขุดรายการที่เบสเคยไปออกซึ่งตอนนั้นเบส
ครับ
อ่าฮะ
เล่าว่าเรื่องเดียวที่ทำให้ตัวเองเสียใจจนนอนร้องไห้ทุกคืนทั้งคืนคือเรื่องที่ต้องตามแก้ปัญหาให้พ่อตามใช้หนี้ให้ตลอดไม่จบสักทีแต่ตนก็โอนให้ตลอดและก็ไม่เคยว่าพ่อเลยนะครับก็มี
อืม
อ่า
ชาวเน็ตออกมาวิจารณ์กันเดือดเขาว่าไงมานักชาวเน็ตเพชรจ้า
ชาวเน็ตก็บอกว่าเป็นเป็นข้อความจากชาวเน็ตนะไม่ใช่ผมอ่านมาเลย
อืม
ค่ะ
นะฮะเขาบอกว่าลูกขยันหาเงิน
อืม
พ่อก็ขยันหาเรื่อง
อืม
ถึงจะไม่ได้เป็นอะไรกับภรรยาแล้วแต่ก่อนที่จะทำแบบนี้แวบหนึ่งก็น่าคิดถึงลูกบ้าง
อืม
เป็นดาราที่มีชื่อเสียงน้องจะทนกับกระแสสังคมและมองหน้าเพื่อนในวงการยังไง
อืม
อืมนะครับเขาว่าไงปุ้ยปุ้ย
นะครับ
ลูกคงไม่กล้าด่าพ่อเดี๋ยวชาวเน็ตด่าแทนเอง ไอ้
อาเฮียอาเฮีย
ไอ้ ไอเฮียอ่าทำอะไรไม่คิดถึงลูกเลยนะใช้หนี้ให้งกงกงกแทนที่จะช่วยลูกหรือทำไม่ได้ก็อยู่ดีๆอยู่ซื่อๆไม่ได้หรออยู่ซื่อๆก็คืออยู่เฉยๆไม่ได้หรอ
ซื่อ จะพูดอีสานด้วยนะ
จะ จะหาภาระมาให้ลูกเหนื่อยกว่าเดิมทำไม
อ่าสงสารลูกเมียมากเป็นพ่อที่หาปัญหามาให้แต่ที่บ้านสงสัยยายเบส สงสารยายเบสบ้างนางเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ที่พ่อก่อขึ้นมาทำอะไรไม่นึกถึงลูกเมียบ้างว่าเขาจะเสียใจไหมแล้วเบสแบกตั้งกี่ชีวิตทำงานก็เหนื่อยพอแล้วยังจะให้ลูกมาเหนื่อยเรื่องของตัวเองอีก
อ่าคอมเมนต์อีกอันหนึ่งครับพ่อควรอยู่เฉยๆนะขยับตัวทีไรก็สร้างความเดือดร้อนให้ลูกตลอดสงสารเบสเดอะแบกของบ้าน
อ่า อืม
อืม
เดอะแบกอ่ะ
นอกจากนี้นะคะชาวเน็ตก็ยังไปขุดมรสุมชีวิตของคุณสมรักเนี่ยที่ทำให้ลูกสาวต้องปวดหัวด้วยนะคะเรื่องแรกเลยตอนปีหกหนึ่งเนี่ยสมรักนะคะถูกศาล พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดให้เป็นบุคคลล้มละลาย
ใช่
อ่าตอนนั้นนะ
อืม
ตอนนั้น
เรื่องปั๊มน้ำมันใช่ไหม
เนื่องจากตอนใช่เขาทำธุรกิจปั๊มน้ำมันแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการไกล่เกลี่ยประนีประนอมหนี้กับเจ้าหนี้ได้สำเร็จนะคะในตอนนั้นเนี่ยเบสเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินของครอบครัวด้วยการทำช่อง
อืม
YouTube
ครับ
คำสิงแฟมิลี่จนช่องเนี่ยค่อยๆเติบโตกลายเป็นช่องทางหลักในการหารายได้เหตุการณ์ล่าสุดก็คือเรื่องที่ถูกเด็กอายุสิบสี่ปีนะคะ
อืม ล่าสุด
สิบเจ็ด สิบเจ็ด
อ๋อสิบเจ็ดอ๋อขอโทษค่ะ
สิบเจ็ด โอ้ถ้าสิบสี่นี่ยาวเลยนะสิบเจ็ดก็หนักแล้วถ้าสิบสี่นี่โอ้ยงานงอกหนักเลย
สิบเจ็ดสิบเจ็ด สิบเจ็ดปีแจ้งความล่วงละเมิดความคืบหน้าในวันนี้นะคะล่าสุด
อืม
ครับ
ก็คือวันนี้ตำรวจก็เข้าไปสอบปากคำเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดปีแล้วก็เพื่อนมีเพื่อนด้วยนะรวมทั้งคนที่ขับรถจักรยานยนต์พาสมรักและเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดปีไปโรงแรม
ยามเป็นยามรู้สึกว่าเป็นยามยามของผับอ่ะ
หรอ
เป็นน้องเหรอ
เป็นน้อง
อ๋อเป็นน้องพี่สมรักนะ
เหรอ อืม
อ่ะ
คนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะ
อืม
ก็สอบปากคำไปทั้งหมดห้าปากด้วยกันนะคะในส่วนของการออกหมายเรียกนายสมรักนั้นนะคะต้องรอการรวบรวมพยานหลักฐานจากพนักงานสอบสวนถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาได้ด้านคุณสมรักนะคะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าหลังจากจบเรื่องนี้ไปอ่ะเขาก็จะย้ายประเทศไปอยู่ฝรั่งเศสแล้วเพราะว่าเบื่อสังคมแบบนี้ยืนยันว่าไม่ได้ฉุดกระชากหรือข่มขืนเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีแต่อย่างใดหากถูกเรียกตัวก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือไปให้ปากคำได้ทุกเวลา
อ่าแล้วส่วนความผิดของสถานบันเทิงที่ปล่อยให้เด็กอายุสิบเจ็ดเข้าไปล่ะเป็นไง
อืม โอ้โห
อืม
อืมเขาว่าไง
อันนี้คือเรื่องยาวนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยได้คุยกับทนายรณรงค์นะเขาบอกว่าผับเนี่ยงานเข้าแน่นอนเพราะว่ามีเด็กอายุสิบเจ็ดถึงแม้ว่าเด็กคนนี้จะปลอมแปลงเอกสารราชการบัตรประชาชนเนี่ยเป็นยี่สิบปีก็ตามนะครับผับก็ยังมีความผิดอยู่นะครับ
เออ อืม
อุ้ยแต่เด็กก็ต้องโดนปลอมแปลงเอกสารดิ
ใช่แต่ว่าแต่แต่เด็กเนี่ยเขาบอกว่าแค่แค่โดนตักเตือนแค่นั้นเองเพราะเขายังเด็ก
ใช่ก็โดนไง อืม นะ
โทษไม่ได้เยอะแต่คนที่งานเข้าก็คือผับเนี่ยคือโดนแน่นอน
อ่าส่วนคุณอนุทินนะครับเอ่อก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าเบื้องต้นสั่งตรวจสอบร้านอย่างละเอียดคุณอนุทินนี่นี่รัฐมนตรีมหาดไทยนะครับ
ครับ
การจะสั่งปิดหรือสั่งลงโทษทางร้านต้องมีหลักฐานชัดเจนก่อนว่าปล่อยปละละเลยหรือไม่ถ้าปล่อยปละละเลยก็โดนตั้งแต่อนุญาตให้ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปนะครับการจำหน่ายสุราให้แก่ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีและเปิดร้านเกินเวลาเพราะเปิด ได้ถึงตีสองนะครับล่าสุดมีการเปิดเปิดแชท
ครับ แช
นะ
เปิดแชท
ทแชท
เปิดแชทนะแชท
อ่าแชทของน้องอายุสิบเจ็ดกับเพื่อน
นะเป็นแชทที่ส่งหาเพื่อนเพื่อให้เพื่อนมารับที่โรงแรมที่ไปกับคุณสมรักนะครับ
อ่า
เอ
เขาบอกในแชทเนี่ยเขาเขียนว่าให้เฝ้ามาก็แปลว่าแบบให้รีบมานะ
อนะครับ อืมเขาย่าน
เขาย่านก็คือเขากลัว
เขากลัว
อ่า
แล้วก็เหมือนมีการเหมือนถ่ายรูปเนี่ยเป็นแบบมืดๆเนี่ยนะคะส่งกลับ
อืม
เป็นลูกสมรักนี่ไง
ไป
เป็น
อืม
จริงปะ
รูปพี่สมรัก
นั่นนะลูกสมรักนอนอยู่
นอนอยู่
มันมืดๆเออนั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่าริวอยู่ไหนมารับเขาแน่ก็คือมารับมารับฉันหน่อย
อืม
อ่ามารับฉันหน่อย
เพื่อนชื่อริว
ใช่เพื่อนก็ตอบว่าอ้าวแล้วอยู่ที่ไหนเขาก็บอกว่าเนี่ยพ่อใหญ่บาสก็คือคุณบาสเนี่ยนะคะคุณสม
อืม
อ่า
รักพาเขามาโรงแรมเขากลัว
อ่
อืมแล้วก็ถามว่าอยู่
อืม
า
ไหนแล้วก็ได้บอกรอแป๊บริวเอ่อ
ฟ้าวฟ้าวเขาใจจะขาดแล้วก็คือให้รีบมาฉันแบบไม่ไหวแล้วเออ
ฟ้าฟ้า มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนลงมาเลยริวอยู่ตรงไหนอันนี้เขาส่งข้อความกันแล้วแต่ที่นั่นนะที่เด็ดคือ
โอ้แต่แชทนี้ก็มีมีมีอีโมจิแบบน้องแบบกลัว
อืม
ร้องไห้
ร้องไห้อย่างนี้นะ
ถ่ายรูปสมรักมาเลยนะตอนหลับนะอืมอ่ะ
เออ ทำไมพี่สมรักกลดังเหรอครับหรือยังไงครับเลย
ไม่หลับหลับเพราะเด็กจะหนีอ่ะเด็กจะหนีแต่ทางที่ดีเด็กไม่น่าไป
เออหลับ หลับ เออเขากลดังเหรอยังไงเขาหลับแล้วก็ไม่เดินออกมาจากห้องล่ะ
ไม่ ก็เด็กกลัวเด็กกลัวเพราะว่าสมรักเป็นนักมวยไง
แล้วเหตุผลอะไรที่ไปกับเขาอะ
เป็นนักมวย
ไม่เหตุผลอะไรที่ไปด้วยอะ
ไม่แต่จริงๆถ้ากลัวจริงอ่ะไม่ต้องไม่ไปตั้งแต่แรก
เออจริง
ต้องไม่ไปซ้อนมอเตอร์ไซค์เขา
โวยวายที่ร้านไปเลยก็ได้คนตั้งเยอะปะ
ไม่ต้อง
คือมันมันมีสองมุมมาเรื่องนี้ก็คือว่าพี่สมรักบอกน้องผู้หญิงเนี่ยมากับเพื่อนสี่คนแล้วก็มานั่งทานดื่มเหล้ากับเขาแล้วสุดท้าย
ไม่ อืม อืม
อืม
สองคนก็แยกตัวกับโต๊ะแต่น้องผู้เสียหายสองคนน่ะยังนั่งอยู่กับเขา
อืม อืม
อืม
กินกันจนร้านปิดแล้วก็เลยไปต่อกัน
อืม
อ้าว
อืม
ก็ไม่น่ากลัวนี่
นั่นน่ะสิเขาก็รู้จักกันมาตั้งแต่ในร้านแล้วไม่ใช่เหรออันนี้ไม่รู้
ก็ไม่พูดถึงพูดถึงผู้หญิงก็ไปขอถ่ายรูปกับพี่สมรักเขาเป็นดาราไงแต่ถ้าจ่ริงๆเนี่ยผู้หญิงเนี่ยถ้าเราถ้าเราถ้าเราเราไม่ได้ว่าน้องนะถ้าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแบบไม่ยอมจริงๆอ่ะก็ต้องวิ่งหนีถูกต้องไหมหาคนช่วย
ใช อ่า
อันนี้เราไม่ได้ว่าน้องเขานะแต่เรายกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ย
ครับ
เป็นหนูหนูไม่นั่งกินด้วยแล้ว
ผู้หญิง ใช่แต่ผู้หญิงเนี่ยถ้าจะถ้าแบบผู้ชายจะทำอะไรได้ต้องโดนตุยท้องอย่างเดียว
อ่าแต่แต่เมื่อวานก็มีการวิเคราะห์กันว่าน้องอาจจะเด็กแล้วก็เกรงใจผู้ใหญ่
อืม
ต่อให้
อืม
ก็ก็เป็น
จะกลัวก็เกรงใจก็เลยก็อาจจะต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่เขาไปเพราะความกลัวหรือเปล่าตาม
ก็ก็ไม่กล้า ตามน้ำ
ใช่น่าจะเป็นเพราะความกลัวแหละเพราะว่าน้องก็แบบเด็กๆไงพอพอพี่สมรักพาไปก็
น้ำตามน้ำ
เข้าใจไหมเคยเคยป่ะเนี่ย
ครับ ผมผมเคยผมเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็มีแบบนั่งมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้มีใช่
อืมอ่ะแต่ที่
มีแต่เต็มใจเท่านั้นน่ะคุณดูพี่เพชรด้วย
ไม่แต่ถึงยังไงสมรักก็ผิดแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นเยาวชนอยู่
แต่ของผมคน คนที่ไปกับผมนั้นห้าสิบกว่าแล้ว
เหรอ
ครับผมไปส่งป้าเขาที่ตลาดเดี๋ยวป้าเขาต้องไปขายส้มต่อตอนเช้า
ได้แหละละละ
พากูเท่า
ไม่ใช่
พากูเท่า
เป็นเป็นแม่เพื่อนผมไปส่ง
อ๋อ
ไม่เราก็ต้องเตือนเด็กๆเยาวชนด้วย
เออ ครับ
อย่างแรกเลยคืออย่าไปเที่ยวผับตอนกลางคืนมันอันตรายและอย่างที่สอง
อ่าอันตรายมันเป็นสถานที่อโคจร
เราต้องดูด้วยว่าคนที่เราจะไปกับเขาเนี่ย
อย่าไปปลอมแปลงด้วย
มันมันเชื่อใจได้ไหมมันครบทางที่ดีอย่าไปเลย
ปลอมแปลงเอกสารอีกเข้าผับอ่ะ
อื มไม่
ก็อย่างที่บอกแหละอโคจรที่สถานที่บันเทิงดึกๆกันนะถ้าเกิดว่า
ใช่ อาโคจรแต่มันไปทุกวันเลยนะเพชรจ้าอาโคจร
อ๋อคือ ผมก็ต้องไปทำข่าวพี่ว่าเออผับมันปิดตีสี่จริงหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องไปดูลาดลาวว่าเออตรงไหนมีใบอนุญาตหรือเปล่า
อ่ะก็เตือน เตือนเยาวชนจนวัยรุ่นทุกคนนะครับถ้าถ้าแบบที่อย่างเงี้ยอย่าไป
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง